สวัสดีครับเจอกับมาวินแอนชาวินทีวี
ทุกคน
แล้ววันนี้พวกเราก็จะไปเล่น CC แรงกันอีกเช่นเคยนะครับ เสียงป๊อแปะป๊อแปะไม่ใช่อะไรนะครับ แต่ผู้ใหญ่ข้างล่างเขาคุยกันอยู่ครับ เริ่มกันนะครับ
ผมก็จะเปิดไฟนะครับ แล้ววันนี้
เราไม่ค่อยได้แคสเกมตอนมืดนะครับ เพราะเรายังไม่ค่อยผู้ใหญ่ไงครับยังไม่ได้
นี่ค่ะ
อายุเยอะมากเลยครับ เพื่อนเราโหดเหมือนกันนะเนี่ยครับ ทีมมันมีตัวกาดหนึ่งตัว กากกว่าเราหนึ่งตัว
ผม
ไม่ซื้อให้ ไม่ซื้อให้ให้
จะปิดเบอร์กงครับ ผม ก่อนนะครับ
น้องครับพูดเสียงดังๆหน่อยครับ
ได้ครับ
ตอนแคสเกมเขาไม่พูดเสียงั
นี่คร บ
ไม่เบานะน้อง
นี่ครับ
อะไรครับ
ผมก็กำลังจะช่วยครับเพื่อความเร็วนะครับผมก็จะไปยิงมันนะครับผมยิงผมไม่ได้ละเหลือครับ ผมก็กำลังยิงนะครับ แล้วก็มี
น้องโทษที่ต้องยิงมันก่อน
ที่สุดเราก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้อยแล้วนะครับ ผมเมื่อกี้ผมเก็บ3เลยอะครับ คอนมันโหดอะ
กินที่เป็นทองนะครับเหมือนกับที่เลย แต่ว่า
ก็อันนี้มันแจกฟรีไงครับเนาะน้อง
ทางที่ ครับ
ผมได้แจกอันแบบไม่ถาวรอะสกินปืนอะไม่บวก damage อะไรเลยันะ
ทุกคนคร บ
มันมีอะไรใหม่มาด้วยเนาะทุกคนครับ
ผม ครับ
มีของใหม่ด้วยอะ
มันเป็นเกมครับมันเป็นเกมแบบให้ยิงครับ
ใช่มันหนุกดี
ผมก็จะเป็นเลยครับ
แต่มันเป็นเกมของเด็ก baby ไหมอะ เพราะตอนนั้นน่ะเห็นแต่เด็ก baby เล่นน่ะ
นี่ครับ
ก็ตอนนี้พวกเราก็จะขึ้นไปกันนะครับน้องผมพูดดังๆ
ครับผมจะขึ้นไปแล้วนะครับ
พูดดังๆแบบเฮียเลยนะครับน้อง
แต่ครับตอนนี้ผมก็กำลังลงมาข้างล่างเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างครับ
ผมเจ็บมากเลยอะ
ผมก็ยิง
ปังปังปัง
ที่ผมก็ยิงอีกแล้วครับผมยังไม่ได้
ใครครับ ใช่ครับ
ยิงจากตัวเลยนะครับยิงให้แค่ให้มันเจ็บครับ
ใช่ครับพี่ตัวน้องผมก็ยิงไป ด้วยไหมอ่ะ คนมันโหนะนะนะ ไอ
ได้เลยครับ
วอบอได้
ให้ผม
ทุกคนผมมีอะไรจะบอกน้องผมอะได้โคโน่แล้วไอตัวเนี้ยแหละน้องผม
ให้ ผม
นี่จำชื่อไว้เลยนะ
ดูครับ
ยืนอยู่นิ่งๆหน่อยน้อง
ได้เลยครับพี
นี่ชื่อผ่มนะ นี่ชื่อน้องผมนะ เนี่ยชื่อน้องผมนะ วันนี้ชื่อผมนะทุกคน เนี่ยชื่อมันมีสีฟ้าก็คือชื่อผมนะ ของน้องผมเป็นรูป สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดนั่นแหละเป็นน้องผม ผมเจ็บมากเลยอะทุกคนใครยิงผม ปืนนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย พอตอนนี้ผมก็จิ๊กจิ๊กจิ๊กเพื่อนโดนอยู่ครับเพื่อนโดนอยู่ผมไปช่วยเพื่อนแป๊บ ก็จะเอ๊ะ น้องไม่ต้องชุบเพื่อนนะ
ได้เลยครับพี่
เพื่อนตายแล้วไง
เหลือที่ไว้ชนะอีกแล้วนะครับเหลืออีกแค่ตามเดียวที่เราจะ
ใช่ครับ ถ้าตามเนี่ยจบนะผมจะไปเล่นอีกตาเลยเพราะมันเร็วมาก
ใช่คร
คลิปนี้เร็วัมากแค่ตอนเนี้ย4
บ
นาทีอยู่เลยนะครับทุกคน
ถึงใจจะกดผมไม่ผมไม่ใจจะเปิดนะคร
เอามาให้พี่
ับ
กดก็เอามาให้พี่น้อง เอามาให้เฮีย
ตอนนี้ผมก็จะเอาไปให้พี่ผมนะครับผมไปให้พี่ผมแล้วนะครับ ผมไม่พูดแล้วนะครับผมพูดหมู
ตอนนี้พวกเราก็จะบุกอีกเช่นเคยเพราะการบุก อาจจะทำให้เราแพ้แต่บางครั้งก็ชนะได้นะครับ ดูดิ โน่แล้วก็ แม่ทำไมผมชุบน้องแล้วไม่ยอมแบบ เนี่ย ผมกักนมก็ ไอห้องนี้มันไม่ซ้ำปะเนี่ย โอ้ทีมเราแพ้ได้เลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะ ใส่ควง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  ใส่ควงนี่หมอในใน ในในเจอจ้า ผมแต่งเองผมไม่ได้ตั้งใจร้องออกกระเป๋าจะเต็มเอาของออกไปหน่อยแล้วกัน กระเป๋าไม่เต็มเลย เมื่อกระเป๋าผมจะเต็มอ่ะผมเอาของออกไม่กระเป๋าผมเต็มก็เอาของออก แล้วก็ยิงหัวมันเด็กครับคนมัน ผมไม่ได้โหดนะ จริงๆอะผมไม่ได้โหด เคสเกมเพราะอยากได้ตังค์เฉยๆเพราะผมอยากได้หมา หมาน้อยน่ารักที่สุดเลย ถ้าทุกคนอยากให้ผมมีหมา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆเลข3ไม่ผมแพ้ เห็นไหมผมแพ้เลยอ่ะ ตอนนี้เราก็ต้องเอาจริง ผมจะหยิกหน้าตัวเอง ผมพร้อมแล้ว อ้อแต่ผมบดนิ้วอ่ะ
ไอ้เจ็บ
เฮียเพราะยังไม่มีเลยอ่ะ
เขาบอก
กับดับเบิลอ่ะ
น้องไม่ได้ให้เนี่ย
ก็ได้น้อง บอกแล้วว่ายังหงุดหงิดแบบนี้ตอนเคสเกมใช่ไหม เอามือมาเลย อย่างหงุดหงิดนะ1 2เปี้ย เราก็จะบุกอีกเช่นเคยนะครับแต่ผมอยากจากบนไหม ผมไม่ค่อยเลย ผมดูก็โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เห็นไหมยังไม่มีไอวอลช่วยน้องไม่ได้ บอกเขาก็ไม่ให้เอา อุ้ย ไม่เป็นไรครับมีอีกตาเดียว มันไงผมว่าแล้ว ตามต่อไปอะทีมเราแพ้แน่ทุกคนเชื่อผมดิ นี่อยากได้เกาะ ทุกคนครับก็ตามเนี่ยผมจะให้น้องตามผมมา ความสามัคคี น้องความจริงอ่ะเขาอาจเป็นผู้ชายก็ได้ไม่ใช่เป็นผู้หญิงก็ได้นะน้อง
เออแต่ว่า
แล้วทำไมน้องอยากย่ออ่ะ
ไปแล้วครับ
อ๋อสงสัยน้องอยากจีบ น้องอย่างเฮียยังใส่ตัวผู้หญิงมาเล่นเลย เขาว่าอาจเป็นผู้ชายก็ได้นะน้องสีมือเก่งๆอ่ะเป็นรู้หน่อยว่าน้องน้ำเปิ้ล ทุกคนครับผมจะไม่ ยิง อาจตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมจะ ความสามัคคี ไม่ เฮ้ยตั้งไอ้บอไม่ทันอ่ะทุกคน น้องออกมาเร็วมันใช้ซอง มันชนะมันได้ มาเดี๋ยวฉันเล่นให้ แล้วทีมก็แพ้ไปอีกเช่นเคยนะครับ
และพี่ผมก็พาแรงงูครับ
อะไรน้องยิงไม่ได้สักคิวเลย
ก็มีแต่คนรักผมครับ
อะไรไม่มีใครการ์ดน้องนะ
ไม่มี อยากเล่น แรงงดสองดาว
เฮียบอกอย่างหงุดหงิดเราแคสเกมอยู่น้องต้องโดนตีอีกหนึ่งครั้งเลย ไม่ครั้งนี้โดนอีก อย่างหงุดหงิดนะโอเคนะ นะห้ามหงุดหงิดโอเคไหมครับ เปิดเสียงหน่อยเดี๋ยวแพ้ น้องรู้ไหมทำไมน้องแพ้ น้องปิดเสียงไง แล้วเราก็มาเจอกันนะครับ
ผมจะไปเล่นเกมที่ เป็นเกม
แล้วคลิปนี้ก็จบลงไปนะครับ บ๊ายบายพวกเรามาวินแอนชวินทีวี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบาย